พระรูปนี้เป็นพระสังฆราชเหรอคะ
พระสังฆราช
สูงสูงไหมคะ
อันนี้ผมคิดว่าใช่ ผอมๆอาจจะไม่แน่ใจ
มีกระเยอะๆ ถ้าเป็นคนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆท่านก็ ท่านเห็นแบบมาแหละ ท่านก็เลยสร้างเป็นพระกิ่งปวเรศที่ทุกคนรู้จักกันมาจริงๆ
สิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้อาจจะดูไร้สาระในสายตาของใครหลายคน บางคนอาจจะคิดว่าเรากำลังจะพูดถึงเรื่องที่เหนือความจริง หรือเป็นเพียงจินตนาการ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ไม่เหมาะกับคุณ โปรดปิดไปในตอนนี้ อย่าลืมว่าสิ่งที่เราคุยกับคุณในวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อในทันที ฟังอย่างมีสติ คิด วิเคราะห์ และสุดท้าย คุณนั่นแหละที่จะเป็นคนตัดสินว่า ความจริงมันอยู่ตรงไหน
สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปจับพลังพระคลิปที่ แปดสิบห้า จริงๆเนี่ยมันเป็นสัญญาใจที่คุยกับแจมมี่ไว้ว่าพระที่เอามาออกในรายการเนี่ยก็แบ่งปันให้ เอฟ ซี ในราคาที่แบบย่อมเยามากๆก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นพระที่ผมชอบอะไรยังไงเนี่ย ก็ก็ปล่อยใช่ไหมก็เลยทำให้ผมเก็บพระไว้ส่วนหนึ่งไม่ได้เอามา
อือฮึ
จับพลังเยอะแต่ว่าพอผมเอาพระกริ่งปวเรศออกมานะครับก็ปรากฏว่ามี เอฟ ซี เนี่ยเขาถามกันมาค่อนข้างเยอะบางส่วนก็บอกว่าเอออยากจะได้พิมพ์นั้นพิมพ์นี้บางส่วนก็บอกว่าอยากจะได้องค์ที่มีกริ่งเพราะฉะนั้นในคลิปที่แปดสิบห้ากับคลิปที่แปดสิบหกเนี่ยก็จะเป็นพระกิ่งปวเรศทั้งสองคลิปโดยแบ่งเป็นสองคลิปคลิปหนึ่งก็คือไม่มีกริ่งและอีก
อาจารย์จะไปเฉลยเขาทำไมแล้ว
เอาก็แล้วแต่ก็แล้วแต่คนว่าอยากจะได้แบบองค์ไหนนะครับก็เป็นแบบมีกริ่งกับไม่มีกริ่งนะครับ
<laughs> อ่าโอเค
อือฮึ
อันเนี้ยเรามีทั้งหมดเจ็ดองค์นะฮะซึ่งเป็นแบบที่ไม่มีกริ่ง ให้ผมทายไหมผมคิดว่าพิมพ์ฝั่งเนี้ยเก่ากว่าฝั่งนี้
ไม่ค่ะฝั่งนู้น
ฝั่งนี้เก่ากว่า
ใช่
โอเคน่าสนใจน่าสนใจ องค์นี้มีขัวโตไหมครับ
ในพิธีมีค่ะ
อืมรู้ไหมทำไมทำไมผมถึงถึงรู้
อืม ข้างหลังเหรอคะ
องค์เนี้ยคือองค์เดียวกับที่เคยออกในคลิปก่อนหน้านั้นมาแล้ว
อ๋
อ๋อ
แล้วแจมมี่ก็เคยบอกว่าพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ที่ทันขรัวโต
อ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรากลับมาที่ตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือเอ่อ คราวที่เราอัดคลิปกับแจมมี่เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงพระอยู่รูปหนึ่งไป แล้วผมก็ไป insert ข้อมูลของท่านทีหลัง ท่านก็คือท่านปวเรศ ท่านเป็น พระสังฆราชองค์ที่แปดของประเทศไทย
สังฆราช
ท่านเป็นพระราชบุตรของรัชกาลที่สอง แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสมัยรัชกาลที่สี่ เช่นเดียวกับ ขรัวโตของเรา นะก็ถือว่าเป็นคนที่สำคัญมาก แล้วก็ท่านก็เป็นคนที่ทำพระกริ่งจนออกมาเป็นที่รู้จักของหลายๆคน แต่ว่าก็มีคนบอกว่าจริงๆเนี่ยพระกริ่งมีทำมาก่อนท่าน ดังนั้นในคลิปวันนี้ก่อนที่เราจะมาพูดถึงพุทธคุณของพระพวกนี้เหมือนเดิมครับ ผมอยากให้แจมมี่ช่วยสื่อกับท่านปวเรศให้ผมนิดนึงได้ไหมครับ
พระรูปนี้เป็นพระสังฆราชเหรอคะ
พระสังฆราช
สูงสูงไหมคะ
อันนี้ผมคิดว่าใช่
มีกระเยอะ
ผอมๆอาจจะไม่แน่ใจ
ๆถ้าเป็นคนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆท่านก็ ท่านเห็นแบบมาแหละท่านก็เลยสร้างเป็นพระกิ่งปวเรศที่ทุกคนรู้จักกันมาจริงๆ
อ่า
อือฮึ
แล้วทำไมท่านถึงต้องใช้ชื่อว่าพระกริ่ง เพราะเป็นชื่อของท่านใช่ไหม
ใช่ค่ะให้เป็นรุ่นที่จำง่าย
อ่าแต่ว่าเป็นแบบของคนอื่น
ใช่ค่ะ
ผมถามนิดนึงเพราะว่าพระกิ่งปวเรศจะมีบางองค์ที่มีถือแจกัน
ค่ะ
บางองค์ไม่ถือแจกันต่างกันยังไงครับ
จริงๆมันคือบัวนะคะ
ถือดอกบัวเหรอ
ใช่ค่ะบัวตูมอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีฐานบัวที่เป็นเป็นกลมๆ
อื ม
อ่า
แล้วก็จะมีตูมบัวขึ้นมาแบบนี้
แล้วท่านให้ถือไว้ทำไมฮะ
เราก็เลยจะมอง เอ่อก็ให้ทุกคนมีธรรมอยู่ในสมาธิไงคะ
อืม
ใช่
ผมไม่ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งผมเอาข้อมูลตัวนี้ไปใส่ไว้ในคลิปนั้นก็คือว่าพระกริ่งปวเรศถือว่าเป็นพระโลหะที่มีราคาสูงที่สุดชุดหนึ่งของประเทศไทย
อือฮึ
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ
อืมอาจจะด้วยด้วยที่เหมือนที่บอกค่ะเป็นพระของสังฆราชและแบบ รองมาก็สมเด็จอีกอะไรคือคือเป็นพระแนวหน้าระดับประเทศทั้งนั้น
อืม
แล้วก็เลยมีการตั้งราคากันจาก จากข้าราชการภายในนั่นแหละออกมา
ครับผม
ก็เลยเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เหมือนที่บอกค่ะพระที่สร้างด้วย พระที่มีบุญญาบารมีที่สูงมากอ่ะ จะมากดราคาให้ ถูกลงมัน
มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
โอเคมาถึงตรงนี้ คือถ้าเกิดเราพูดถึงพระสมเด็จเนี่ย
อืม
เราจะมีประวัติของพระสมเด็จขัวโตท่านเยอะมากพอเราพูดถึงหลวงปู่ทวด
ค่ะ
ประวัติของท่านก็เยอะมาก
เยอะมาก
แต่ทำไมประวัติของท่านปวเรศถึงไม่ค่อยมีการพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับ
อืมอาจจะเหมือนที่บอกค่ะอาจจะไม่ท่านไม่อาจจะไม่ได้ตั้งตัวเป็นเกจิหรือสร้าง สร้างตัวเองให้เป็น ที่จดจำในรูปแบบพระเกจิอาจารย์ที่สร้างพระวัดหรือว่าสร้างวัตถุมงคลที่แบบ จริงจังขนาดนั้นส่วนใหญ่ท่านจะสร้างให้แก่ ขุนน้ำขุนนายสร้างให้เจ้าต่างๆสร้างให้เอ่อประดับเรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนื
อ
แม้กระทั่ง
ม
พระทองคำอ่ะที่สร้างให้กับรัชกาลที่ห้าท่านก็เป็นคนออกแบบ
อืม
อืม
ใช่
พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่คราวที่แล้วจะมีบอกว่าเอาไว้ประดับเรือ
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้คือที่มันมีอยู่เท่านี้ก็เอามาหมดเลยนะ
อือฮึ
แล้วก็มีองค์เนี้ย เดี๋ยวตอนนี้ดีกว่า เรามาถึงตรงนี้นะ องค์ไหนที่มีสมเด็จอยู่ในพิธีบ้างครับ สมเด็จโต
จริงๆเห็นแค่นี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า องค์นี้
ใช่ค่ะ
นะครับ โอเค สององค์นี้เราเคยพูดไปแล้ว องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ของ พระปวเรศที่เราเคยเห็นกัน แต่สององค์นี้มีความน่าสนใจ เจนพอจะบอกผมได้ไหมว่าสององค์นี้น่าสนใจยังไง
เขามีพระอยู่แบบ ตามแบบห้าองค์ปะเนี่ย
อืม
มี มีหลายคนก็บอกว่าเบญจภาคีเนี่ยมาเกิดในยุคตรียัมปวาย แต่ผมเชื่อว่าจริงๆอ่ะเป็นพระที่สมเด็จท่านอ่ะชอบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในสมัยของท่านอ่ะไม่มีการตั้งชื่อว่าเบญจภาคี แต่ท่านอ่ะทำอยู่แล้ว
อืม
มีทั้งพระซุ้มกอ พระนู่นนี่นั่นซึ่งท่านก็เอามาติดในองค์นี้
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ลองคิดดูนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะทำพระกิ่งแล้วมาทำอะไรพวกนี้มันไม่ง่าย แล้ว แล้วคุณจะมาทำยังไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
ถ้าไม่ใช่ของสำคัญจริงๆ
อือฮึ
โอเค อันนี้เป็นการเรียงลำดับตามพุทธคุณ โดยที่ห้าองค์นี้ ท่านขรัวโตแล้วก็มีพระปวเรศท่านอยู่ในพิธีด้วย
อือฮึ อือฮึ
คนไหนเป็นประธานในพิธีครับ
ท่านให้ สังฆราช
ก็คือพระปวเรศเป็นประธานในพิธี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็สององค์นี้ก็คือเป็นพระปวเรศท่านทำเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีขรัวโตละ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นขวดโตอยู่ในนั้น
โอเค
ใช่ค่ะ
โอเค งั้น เอ่อ องค์นี้กับองค์นี้เราเคยเล่าไปแล้วว่าเป็นพระที่ดีอะไรอย่างไร แล้วสององค์นี้ล่ะครับ
อืมสององค์นี้เหมือน ท่านตั้งใจ สร้างให้แต่ว่าตอนนั้นที่สมเด็จมาพุทธาภิเษกอ่ะท่านเริ่มเจ็บออดๆแอดๆในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ยังมาเข้าร่วมพิธีด้วย ด้วยด้วยสรีระที่ไม่ได้แข็งแรงมากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็น้อมพละกำลังที่เหลืออยู่ที่มีแหละมาเข้าพิธีพุทธาภิเษกแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าทำรุ่นเดียวกัน
ใช่
อ่า
แต่ผมถามนิดนึง อันนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าเบญจภาคีเนี่ยทำในช่วงปลายของสมเด็จท่าน เราจะเห็นงานเบญจภาคีของวังหน้านู่นนี่นั่น
อืม
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ชัดเจนว่าอยู่ในองค์นี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ พระสังฆราชท่านปวเรศก็เห็นงานชิ้นนี้ด้วยเหมือนกัน
อือฮึ เห็นค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นไอเดียของขรัวโตที่นำเสนอทางท่าน หรือว่าทางท่านปวเรศอยากจะทำให้กับขรัวโตท่าน
ท่านปวเรศค่ะ
ทำให้เป็นที่ระลึก ทริบิวต์ให้กับขรัวโต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แปลว่าท่านก็รู้ว่าขรัวโตท่านชอบทั้งห้าพิมพ์นี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าห้าพิมพ์นี้คือพระประจำตัวของท่านดีกว่า
อ่ะอันนี้อันนี้เป็น
อืม
อืม
ข้อมูลเพิ่มเติมนะว่าอันนี้เป็นห้าก็คือเป็นเป็น พระที่เกิดจากการที่ขรัวโตท่านเดินทางแล้วก็เก็บประวัตินู่นนี่นั่นแล้วก็เอามาเป็นห้าพิมพ์ที่ท่านใช้อยู่ประจำ
อืม
นะครับเด่นทางด้านไหนครับสององค์นี้
จริงๆก็ เอ่อ ต้องบอกว่าจริงๆเป็นสิริมงคลเลยค่ะ ขออะไรก็ได้ ให้อธิษฐานจิตขอด้วยจิตที่เลื่อมใสและศรัทธา เราก็จะได้ในสิ่งนั้น
ครับผม โอเค
ใช่
อันนี้ก็เป็นตัวที่ต่อมาอันนี้องค์สุดท้ายที่ทัน สมเด็จโต
ใช่ค่ะ
องค์นี้เด่นยังไงครับ
อันนี้ อันนี้จะเป็นช่วง ที่แบบเริ่ม เริ่ม เริ่มเป็นช่วงหน้าหนาวอ่ะ
อืม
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 ที่เหมือนท่านตั้งใจสร้างขึ้นมาให้กับคล้ายๆกับ เอ่อ พระแก้วมรกตที่ต้องห่มผ้าในช่วง ในช่วงหน้าหนาวอะค่ะ
ครับ
ใช่ ก็ ให้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนพุทธคุณนะเขาจะเน้นไปเกี่ยวกับในเรื่องของป้องกันปัดเป่าสิ่งไม่ดี หรืออะไรที่ไม่ดีด้วย อันนี้ก็อีก ก็อีกเขาเรียกอะไรนะ จิตหนึ่งในการพุทธาภิเษก
ครับผมแต่ก็เป็นงานที่ให้ในวังเท่านั้น
อือฮึ ใช่ ต้องย้ำว่าจริงๆให้ส่วนใหญ่ เหมือนที่บอกอะราคาค่อนข้างที่จะแรงตั้งแต่ในยุคนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาสรรสร้างให้แค่เฉพาะข้าราชการหรือ หรือพวกเจ้า
ระดับสูง
อ่า หรือแบบพวกระดับแบบ
รอย่อไปแล้ว
นายพลอะไรอย่างเงี้ย คือแบบอย่างทั้งนั้นอะไม่ คือรากหญ้าน่าจะเป็นไปได้น้อยมากที่จะได้อะอืมใช่ค่ะ
ที่จะเข้าถึงพระ พวกนี้
ใช่ค่ะ
โอเคครับ สององค์สุดท้ายซึ่งไม่ทันขรัวโตละ
อืม
เป็นพระของเอ่อท่านปวเรศธรรมแล้วก็มีตัวอักษรจปรอยู่ด้านล่างด้วย
อือฮึ
องค์นี้เป็นยังไงครับ
เอ่อ ต้องบอกว่าเริ่มพอพอพอหมดจากทางนี้มาเนาะก็จะมีการแบบเหมือน ทำในรูปแบบต่างๆที่ที่ให้คล้ายกับอันนี้แหละ แต่ เขาเรียกว่าอะไรนะ การสร้างตรงเนี้ย มันคือการเอามวลสารที่เหลือจากตรงนั้นมาผสมกับมวลสารใหม่
อืม
แล้วหลอม
อืม
ขึ้นนะคะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเหมือนทำกันคนละช่วง อันนี้ก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือน แร่โลหะที่ใส่เป็นเหมือนพวกแร่เหล็กน้ำพีหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่เราเรียกกัน
อือฮึ
นะคะ แต่ความแรงอะถ้าถามว่าองค์นี้กับองค์เนี้ยอันไหนจะมีให้อันไหนจะมีให้องค์นี้แรงกว่า
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเอ่อ มันมีทั้งมวลสารเก่าที่ยังอยู่ในยุคสมัยสมเด็จมาเป็นมาเป็นมวลสารผสมในยุคสมัยใหม่เข้าไปอีก อือฮึใช่
อืมโอเค
พลังเลยค่อนข้างที่จะแรง
ส่วนองค์นี้เนี่ยก็เป็นพระรุ่นใหม่ที่ไม่มีสมเด็จเลยมวลสารก็ไม่มี
อ่าใช่ก็คือเหมือนเอามาเป็นคือทำฉีกออกมาในอีกรูปแบบหนึ่งเลย
ก็เลย แต่ก็ยังอยู่ในยุคของท่านปวเรศเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าอันเนี้ย เมื่อกี้จะพูดว่าเหมือน เขาสร้างให้กับพวกทหารอะ ในการที่ต้อง มีเปลี่ยนยศไปประดับยศที่ ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
อืม
แต่แต่ดูคืออันเนี้ยความความหรูหราสององค์นี้จะดูหรูหรากว่าองค์พวกนี้
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เอ่อเพราะด้วยด้วยเขาเรียกวัสดุมวลสารที่ที่ใหม่ใหม่ขึ้นแล้วหรือ
มวลสาร อืม
หรือเริ่มแบบเป็นที่รู้จักแบบมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็จะต่างกันจากกับพวกทองพวกนี้
อืม ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
อืม
พระกิ่งเอ่อท่านท่านปวเรศท่าน อยากจะให้คนที่ได้ไปเป็นยังไงบ้างไหมครับ
ให้ตัวเองปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมเสมอค่ะใช่
อืม
ก่อนจะเดินทางก็นึกถึงครูบาอาจารย์ เอ่อก่อนจะทำอะไรก็ให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์เช่นเดียวกัน
ครูบาอาจารย์หมายถึงเอ่อ
พระทั้งหลายแหล่ที่เรานับถือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็นับถือเป็นครูบาอาจารย์ประจำ เราก็ได้ไม่มีปัญหา
ควรจะไปไว้ที่บ้านไว้ที่เรือหรือว่าไว้ที่ห้องพระออฟฟิศยังไงครับ
เอ่อจริงๆเราสะดวกไว้ที่ไหนสามารถเอาไว้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงาน จะไว้ที่บ้านหรือจะเอาไว้ห้องพักก็ได้ไม่มีปัญหา
ครับผมแล้วเอ่อช่วยทางด้านค้าขายสุขภาพบารมีหรือว่าอะไรครับ
เอ่อถ้าเป็นสององค์นี้เนาะจะเน้นไปเกี่ยวกับในเรื่องของการเสริมอำนาจวาสนาบารมีเพราะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศ ต่างๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นองค์เนี้ยจริงๆอ่ะขอได้เกือบเกือบทั้งหมดเลยเพราะว่า จิตท่านอ่ะสร้างมาด้วยเพื่อให้เราอ่ะ สมปรารถนาอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะให้อธิษฐานจิตได้
ก็ อย่างที่รู้ขัวโตท่านครอบจักรวาลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆที่ให้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็จริงๆพระปวเรศตัวสมเด็จท่านก็พระสังฆราชเนี่ยก็มีอะไรที่น่าสนใจวันหลังอาจจะได้มีโอกาสได้พูดถึงท่านมากขึ้นวันนี้ก็ขอบคุณจามี่ขอบคุณเจนแล้วก็ขอบคุณ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เช่นเคยนะครับ
ค่ะ
เจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.